natchasensei ไปอยุธยา natchasensei はอยุธยา行きましたね。皆さんこんにちは。วันนี้นะคะこれは何ですかわかり皆さんこんにちは。วันนี้นะคะこれは何ですかわかりますかทุกคนรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือแผ่นโรตีค่ะ ครั้งที่แล้วเอ่อพี่ natchasensei ไปอยุธยา natchasensei はอยุธยา行きましたね。อยุธยาは名物はあこれです。โรตีสายไหมです。อยุธยาの名物ของขึ้นชื่อของจังหวัดอยุธยานะคะ ก็คือโรตีสายไหมนะคะ โรตีสายไหมはまあ道沿いでなんかあちこちと売っている店がいっぱいありますよ。มีเยอะแยะเลยค่ะร้านที่ขายโรตีสายไหมนะคะ แต่เจ้าที่อร่อยเนี่ยคือร้านอะไรนะคะ ร้านอะไรนะคะ ร้านชื่อร้านอะไรนะคะ อ๋อจากทีมงานนะคะ โรตีสายไหมร้านอาบังดีนอ่ะอาบังดีนปานอมอ่ะเจอแล้วนะคะ <laughs> ทีมงานไม่ยอมออกสื่อนะคะ <laughs> あ、美味しいブランドは大人気はอาบังดีนですね。英語もないし、日本語もないし、ภาษาอังกฤษก็ไม่มี ภาษาไทยก็ไม่ เอ้ย ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่มานะ เออ อาบังดีน อร่อยดี วิธีกินนะคะ ก็ดูได้นะคะ ก็สนใจติดต่อกันไปเองกันเอง อันนี้ อ่ะเขาออกหลายรายการแล้วคือ แต่จริงๆเขาเป็นของขึ้นชื่ออยุธยาอยุธยาの名物ですよ。もしよろしかったらなんかまあおすすめですよ。 <laughs> สปอนเซอร์ก็จะなくて美味しいだからคือไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ คืออร่อยชอบกินก็เลยเอามาให้แชร์ให้ดูค่ะ ไปอยุธยาทีไรก็ชอบซื้อนะ อันนี้วิธีกินนะคะ โรตีว่าインドのナンのナンの形はちょっと違いますね。ไทยไทยโรตีจะต่างกับโรตีของอินเดียคือมันจะบางกว่าแผ่นบางเนาะแล้วก็เราก็จะทำแบบนี้คือวางมันอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนร่วมรายการ <laughs> มาวินขึง私の多いですร้านอ่ะแล้วก็หลับเลยพอเอาถูกแนะนำตัวปุ๊บ ขอโทษนะคะ สุขลักษณะไม่ค่อยดีนิดนึงอ่ะごめんなさい。ちょっとこれはก็砂糖ですよ。砂糖こうして包み方はまあ、えー、春巻きと一緒です。ก็คือวิธีทำเนี่ยจะเหมือนกับเวลาเราพันปอเปี๊ยะค่ะ แต่จริงๆแล้วทำอย่างนี้ก็ได้ อ่ะนี่โชว์แบบที่หนึ่ง น้อยไปไหมมาวิน โรตีのみは少ないすぎるかน้อยไปไหมมาวิน
น้อยไป
น้อยไปใส่อีก โอเค น้อยไป少ないすぎるもっといるこれくらいは大丈夫
เขาเรียกไง
うん、โอเค โอเคยังมาวิน โอเคはい包みます包みแปลว่าม้วนหรือห่อนะคะ包みますこのように一番簡単なのよม้วนเลยでตึ๊ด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 どうぞอืมどうぞแปลว่าเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขอนามัยดีมากนะคะ หลานกินฝั่งหนึ่งอาโกกินอีกฝั่งนะดักเจนเซวะโก
ได้กินแต่แป้ง ได้กินแต่แป้ง
อืม砂糖は真ん中よ。もう一回เออไอตัวนี้น้ำตาลมันอยู่ข้างในน้องได้แต่แป้งนะโรตีしかないちょっともう一回はい大きい口でガンして引っ張ってกัดเข้าไปแล้วดึงออกมา <laughs> ได้น้ำตาลยัง砂糖感じますかおいしいかおいしいかおいしいようん
ร้อนแล้ว
そうですねอยุธยา行くならばโรตีสายไหม食べてみてくださいね。バイバイ。